นั่นมันหนามหัวใจของเรานี่นาทุกคน แกคือมอดเนี่ยควรเล่นมากๆ ดูชุดบิกินี่ของไลบาลุสิคะเซ็กซี่เหลือเกินโอ้โห ว้าว เรากำลังนอนอยู่ เขากำลังทำท่ากระโดดด้าม ต่อมาจ้า เฮ้ยหวัดดีหูยอะไรเนี่ย อือหือ ดูนางนี่มันทำท่ามองเราสิคะฮานาโกะน่ารักมากค่ะคุณนา สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ปออยู่ในมอดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คือเขาเนี่ยเพิ่งปล่อยมาให้เล่นเมื่อ ห้า วันที่แล้วนะคะ ไหนมาดูกันวู้ ฮู้ฮู้ฮู้และนี่ก็เป็นห้องนอนของยันจังนะคะ คือเขาเนี่ยตกแต่งใหม่หมดเลยค่ะ ดูดิ มีพรมเช็ดเท้าแบบใหม่ด้วยนะ ดูดิ ผ้าปูที่นอนนะคะ ก็เป็นลายใหม่ด้วยนะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห นี่เป็นหน้าโหลดใหม่ เฮ้ย มีการเล่นกีฬาด้วยนะคะ นั่นมันหนามหัวใจของเรานี่นาทุกคน อันนี้กำลังรอโหลดอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาในการโหลดเนี่ยสักพักเลยแหละ อันนี้ก็เป็นหน้าโหลดใหม่ค่ะทุกคน คือพวกเขาเนี่ยเหมือนจะอยู่ริมชายหาดนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะ ปิ้งย่างด้วยนะคะ โอ้ เฮ้ย นี่มัน เอ่ม เจ้า อา โอ อิ นี่หว่า แล้วทำไมเขาถึงมีท่าทางเหมือนกับว่าแอบชอบหนามหัวใจคนนี้ล่ะคะ เฮ้ย ทุกคนนี่นี่ โอ้ยภาพนี้โคตรสวยค่ะ คือมีไลบาลุนะคะ มีโอซานะรุ่นพี่ แล้วก็ฮานาโกะนะคะ ที่เป็นน้องสาวของรุ่นพี่ด้วยนะคะ แม่แม่แม่ดูชุดบิกินี่ของไลบาลุสิคะ เซ็กซี่เหลือเกิน โอ้โห อะไรมันจะสะบึ้มขนาดนั้นล่ะคะ ปอบอกเลยว่าพอปอเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย คนเล่นตามเยอะแน่นอนนะคะ แกคือมอดเนี่ยควรเล่นมากๆเฮ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ดูดิ นี่มันคิซึนะนี่หว่า คิซึนะเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีคนคลั่งไคล้เยอะนะเนี่ย รวมถึงมูซึเมะด้วยนะคะ ที่มาแอบถ่ายนางนะคะ สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ มาดูว่ามีอะไรให้เราทำบ้างเนาะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ โรงเรียนของเรานะคะ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ ว้าว ขอเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะคุณครู คุณครูนะคะ เขาก็ยืนขายไอติมอยู่นะคะ อ้าว คือเมื่อกี้ปอกดไอติมมานะคะ อ๋อ แปลว่าไอติมที่อยู่ตรงนี้นะคะ มันคืออาวุธเว้ย เราจะมาหยิบแบบนี้ไม่ได้นะ เอ้าปะโถเอ้ยโอ้ยชุดใหม่เหรอคะน่ะ เออขอโทษค่ะ พอดีว่าเมื่อกี้นี้เนี่ย หนูก็แค่หยิบผิดอันเองนะคะ มาฮะ เรามาเริ่มใหม่นะคะ เมื่อกี้คือปอก็โดนจับเข้าห้องปกครองไปแล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็นกลุ่มที่หนึ่งเนาะ ก็จะมี เจ้าโคโคนะนะคะ หุยดูเสื้อผ้าดิสวยมากเลยอะลดเกินคุณนะ และนี่ใครเนี่ย อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ปอคุ้นมากเลยอะต่อมาค่ะ คือแก๊งของบูลลี่เหรอว้ายนางนี่ มันใส่แว่นตาด้วยค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะไอ้อะไรคะ โอ้โหชุดบิกินี่ยังสวยเลยอะเบลมากๆเลยนะคะ แหม วันนี้เนี่ยเธอแต่งตัวสวยจังเลยนะ ทำไมเสื้อผ้าเราไม่เซ็กซี่ เหมือนชาวบ้านเขาบ้างก็ไม่รู้นะคะ ชุดว่ายน้ำของเธออย่างเลิศการแต่งหน้าก็สวยด้วยนะคะทุกคน นางนี่เนี่ยนะก็เซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ย ดูท่าทางอ่ะ นางกำลังนินทาชาวบ้านอยู่นะคะเนี่ย เฮ้ย นินทาใครเนี่ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย นางคนนี้ก็สวยนะคะ ทุกคน คือเสื้อผ้าของแก๊งบูลลี่อ่ะ เซ็กซี่หมดเลยอ่ะ สวยมากเลยนะคะ จะบอกว่าเราอ่ะนั่งตรงนี้ได้ด้วยอ่ะทุกคน เลิศมาก แล้วก็ตรงนี้เรากดตัว อี ได้เหรอ ปึ้ง เฮ้ย ว้าวเรากำลังนอนอยู่ เก๋มาก เป็นไง ยันจัง ตื่นได้แล้ว ก็หนูเนี่ยกำลังนอนอาบแดดอยู่นะคะ รอก่อนได้ไหมคะ และต่อมานะคะ เราก็นอนตรงนี้ได้เหรอ รีแลกซ์เหรอ ปึ้ง ว้าย ทุกคนดู เราทำท่าแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ ชอบมากทุกคนคือเป็นมอดที่มีลูกเล่นอย่างเยอะเลยนะ โอ้ยหวัดดีสุดหล่อ แล้วก็นี่เลยค่ะ เจ้า อาร์ โอ อี นะคะ แน่วันนี้แกนะก็สวยดีนะ และนี่ก็เป็นเมกามินะคะ เอ้าผักเฉยเลยอะนิสัยไม่ดีอะส่วนนางนี่อะนะเหมือนป้าเลยอะค่ะ <laughs> แต่งตัวเหมือนป้าเลยอะเฮ้ยเราขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอ นี่เราขึ้นมาแล้ว ก็คือว่าด้านบนเนี่ยจะมีคุณครูนะคะ ยืนเฝ้าอยู่นะคะ แหม คุมเข้มเชียวนะคะเนี่ย เอ้าทุกคนคือเราต้องกดตัว อี อ่ะ มา บอมแบมบอมแบม เฮ้ย ยันจัง เขากำลังทำท่ากระโดดน้ำอุ้ย เฮ้ย ดูท่าว่ายน้ำดิ เฟียวมาก ดูดูดูทุกคน ว่ายน้ำอย่างเร็วว่ะ อย่างเซ้งอย่างเซ้ง วู้ฮู้ ไปเถอะขึ้นเถอะค่ะขึ้นเถอะ อุ๊ย แล้วเราก็เจอกับแก๊งนี้พอดีนะคะมีเฮียดูนางนี่มันทำท่ามองเราสิคะส่วนฮานาโกะก็เป็นสาวที่แบบน่ารัก ฮานาโกะน่ารักมากค่ะคุณนา ชอบสายตาของน้องมากชุดว่ายน้ำก็หวานมากค่ะส่วนรุ่นพี่นะคะก็แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> คนหลายใจนะคะแล้วก็สองคนนี้นะคะคือ ซาคิวแล้วก็อินคิวนะคะต่อมาคือใครเนี่ยเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยคนนี้ก็หล่ออ่ะเฮ้ย อาไม มีอามายด้วยโอ้โหแล้วคือเสื้อผ้าของอามายอ่ะโคตรน่ารักเลยนะคะคือปอชอบนี่วันนี้เธอเนี่ยมาขายน้ำเหรอคะแหม มาขายกับหนุ่มด้วยอ่ะทีนี้เดี๋ยวปอจะพาไปดูข้างล่างบ้างดีกว่านะคะอุ้ยเฮ้ยมีที่อาบน้ำด้วยอ่ะคือเราเนี่ยมาล้างตัวตรงนี้ได้เลยนะคะทำดีมากเลยอ่ะแล้วก็อันนี้คือใครเนี่ยอุ้ยนี่ไอ้สองคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอเนี่ยโอ้โหโคตรเหมาะกันเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าจะมีคนเนี่ยเอาทรายนะคะปั้นเป็นปราสาทด้วยอ่ะหวัดดีโอกาวันนี้เธอก็แต่งตัวสวยอยู่นะอันนี้คือนายใส่อะไรอ่ะอ๋อตรงแขนเขาเนี่ยใส่เป็นห่วงยางนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ให้จมน้ำอ่ะประมาณนั้นนะอ๋ออันนี้คือห้องน้ำนี่เองแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือมีนางพยาบาลน่ะนั่งเฝ้าอยู่ด้วยนะคะแล้วดูดิเสื้อผ้าสวยมากค่ะร้านนี้ขายอะไรคะเนี่ยสวัสดีครับพวกผมขายน้ำนะครับสนใจจะรับสักแก้วไหมล่ะครับบริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีนักเรียนเนี่ยมานั่งคุยกันเนาะแต่ปออยากเห็นชุดของคนนี้อ่ะเฮ้ยทุกคนดูชุดดิชุดสวยมากคือปอไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ยเรานี่คือใครเนี่ยอุ้ยทุกคนผู้ชายคนนี้คือหัวหน้าชมรมทดลองเว้ยหล่อนะเนี่ยส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีเอ่มบาร์บีคิวนะคะย่างด้วยอ่ะโอ้โหไอหนุ่มคนนี้โคตรหล่อเลยอ่ะหุ่นดีมากการแต่งตัวนะคะก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยฉัน love เลยค่ะขอจีบได้ปะต่อมาจ้าเฮ้ยหวัดดีหูยอะไรเนี่ย อือหือ ไอ้นี่มันอยู่แก๊งนักเลงนี่หว่าทำไมแกนอนอย่างนี้ล่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหนามหัวใจของเรานะคะเนี่ยว่าแต่นางมายืน คุยกับบูโดเหรอไม่ได้นะคะบูโดเดี๋ยวของฉันค่ะฉันบอกเลยว่าระหว่างรุ่นพี่กับบูโดเนี่ยฉันขอเลือกบูโดนะคะเอ่อตรงนี้นะคะมีการนั่งกินแตงโมด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีการนั่งคุยกันตรงเอ่มกองไฟเหรอพวกเธอคือแต่งตัวโคตรน่ารักเลยอะผู้หญิงคนนี้คือแบบเสื้อผ้าสวยมากคนนี้ก็น่ารักมากเลยอะส่วนสองคนนี้นะคะก็กำลังนอนอาบแดดอยู่นะนี่สบายไหมคะ เฮ้ยตรงนี้มีทะเลด้วยอะแต่ว่าเราอะลงไปไม่ได้นะคะ และก็ตรงนี้เลยค่ะ คือตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวกับไอ้นี่ป้าลูกบอลเหรอไอ้ โอ้โหคือฉันจะแค่ขอดูเสื้อผ้าหน่อยนะคะ ดูดิทุกคนมันใส่เสื้อตะข่ายด้วยอะเฮ้ยเซ็กซี่มากปอว่าหนาวหัวใจคนเนี้ยเท่นะดูเท่ๆห้าวๆดีอะนี่คนนี้ก็หล่อว่ะอุ๊ยแกเนี่ยนะก็แต่งตัวหล่อเหมือนกันนะเนี่ยนี่แกชอบไฟเหรอเพราะว่ากางเกงเขาอะมันเป็นรูปไฟนะคะทุกคนเฮ้ยไอหนุ่มคนนี้มันชอบเสือนี่หว่า <laughs> คือกางเกงในอ่ะเป็นรูปลายเสือด้วยนะต่อมาครับผมโอ้ยหวัดดีเพื่อนหุ่นดีมากนะคะล่ำบึกเลยค่ะส่วนคนนี้นะคะก็โอ้โห กางเกงในเนี่ยนะเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้นะคะก็มีคนอยู่ด้วยอ่ะใครอ่ะ เฮ้ยนี่มันโฮรูดะนี่หว่าอ่าคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีความเป็นส่วนตัวเนาะแบบว่าดูเงียบๆหน่อยอะทุกคนเราเจอกับอากาเนะนะคะก็คือนางเนี่ยมานั่งอาบแดดเนาะไอ้พวกสภานักเรียนนี่แหละค่ะทุกคนเฮ้ยเสื้อผ้าของนางก็สวยอยู่นะส่วนของผู้หญิงคนนี้ก็แบบว่าดูเท่ๆดีนะเหมาะกับเธอดีนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นแก๊งนี้ค่ะโอ้โหไอ้นี่นอนถ่างแข้งถ่างขาอีกแล้วเหรอเนี่ยผู้หญิงคนนี้เสื้อผ้าสวยมากเลยอะเป็นตรีมสีม่วงนะคะทุกคนตรงนี้ก็มีซ่อนอยู่ว่ะเฮ้ยถ้าเราไม่ได้วิ่งมาคือปอก็จะไม่เห็นเลยนะคะก็คือว่าตรงนี้นะคะก็จะมีคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะสำหรับแก๊งชมรมดนตรีด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นปะสมาชิกแต่ละคนก็กำลังนั่งฟังอยู่นะเฮ้ยดูดิเขาตกใจกันหมดเลยเห็นปะวู้ฮู้แล้วแบบนี้ฉันจะถือยังไงวะเนี่ยคือถ้าแบบนี้นะทุกคนเราแทบจะทำอะไรใครไม่ได้เลยนะเพราะว่าคนอยู่เยอะมากค่ะ โอ้ จ้วงเลยโอ้โห ดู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  อย่าพึ่งนะขอสู้ขอสู้ขาดใจ เออเออเอาไอติมฆ่าคนตายค่ะก็ถือว่าเป็นมอดที่ปอชอบที่สุดในปีนี้เลยนะคะทุกคนคือมันดีมากๆเลยอะถ้าใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวปอจะแปะพิกัดมอดนี้นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคือแบบควรเล่นอะเป็นมอดที่สมควรเล่นน่ะมันดีจริงๆทุกคนคือแบบว่าเขาค่อนข้างทุ่มเทมากๆเลยนะคะเอาละค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบมอดที่ปอมาเล่นในวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน